ถ้าเกิดมีคนติดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะถูกสั่งปิดทุกอย่างระงับ
วี
รวมไปถึงการจัดโต๊ะเนี่ย
วีขาหลับยังลูก
จัดอย่างแบบให้ความร่วมมือเว้นระยะห่าง
วีจิขา
ในร้านเนี่ยนะคะให้อยู่ได้ไม่เกิน
วีจิขา อันแน่หลับยังคะยังไม่หลับนี่คะ ฮะ ไหนเขาดึงห่มผ้าให้ดีลูก
ฟังเสียงดูค่ะ
ห่มผ้าดีสิคะ ห่มผ้าให้ดี อ่าดึงให้ดี ผมผ้าให้ดีผมให้พี่หมีด้วยพี่หมีผมให้พี่หมีด้วยค่ะ ผมให้บูบูด้วยผมให้บูบูด้วยเอาหมูเอาเอาผ้าห่มผมให้น้องหมีด้วยค่ะ อ่ะ อืม หอม น่ารักที่สุดเลย ผมดีๆสิคะลูก อ่ะป๊าป๊าช่วย วิจิต้องเอาหัวขึ้นมาอีกทีเอาเอาเถิบหัวดีๆค่ะ อืม ป๊าป๊านอนไหนไหนตบสิป๊าป๊านอนตรงไหน ป๊าป๊านอนตรงไหนป๊าป๊านอนฝั่งนี้ ตบนี้เออชี้ป๊าป๊านอนตรงไหน ป๊าป๊านอนตรงนี้ เออ วิจินอนตรงไหนคะ วิจินอนตรงนี้ ก่อนนอนทำยังไงก่อนนอนต้องส่งจูบเปล่า ส่งจูบก่อนเปล่าส่งจูบ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน ดูแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าไปป๊าป๊าก่อนป๊าป๊า